สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง BabyBrazieR นะครับผม แล้วตอนนี้เราอยู่ที่
งาน Open House ของมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒปี 2020 นั่นเองนะครับผม
ตอนนี้เราอยู่กันที่คณะวิทยาลัยอุตสาหกรรมสร้างสรรค์นะคะ หรือเรียกภาษาอังกฤษว่า
College of Creative Industry ค่ะเรียกย่อๆว่า CCI นะคะ
และเรียกสั้นๆว่า
ใช่ครับผม แล้วเราเป็นเด็กเอกอะไรครับผม เอกจิวใช่ไหมครับ
แฟชั่นค่ะ มีเด็กเอกแฟชั่นนะคะ
ครับผมแต่งตัวแบบจัดเต็มขนาดนี้ต้องแฟชั่นเท่านั้นแล้วครับผม ก็แฟชั่นมศวนะครับ ก็ต้อง fashswu เท่านั้นนะครับผมที่ College of Creative Industry นะครับ วิทยาลัยอุตสาหกรรมสร้างสรรค์นะครับผมแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่ง
นี่นี่นี่มีของมาแจกมีของมาแจก
นี่นะครับผมถ้าเกิดใครที่มาในงานครับจะได้สติกเกอร์นี้ไปครับผมนี่ครับ จงสอบติดนะครับผม ใช่ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าข้างในงานเป็นยังไงบ้างนะครับผม เดี๋ยวเจอกันครับ ตามมาเลยครับผม เอาละครับผม ตอนนี้พวกเราก็เป็นตัวแทนจากทาง fashswu นะครับ ก็คือแฟชั่นของ
ครับ
cci นะครับผม เราก็ถึงหน้าบูธแล้วนะครับผม เราจะพาดูครับว่าบูธของแฟชั่น cci มีอะไรกันบ้าง ตามมาเลยครับผม แนะนำหน่อยครับพี่ไตว่าตรงนี้คืออะไรครับผม
อันนี้คือเป็นงานของรุ่นพี่ปี 3แล้วก็งานรุ่นพี่ปี 4นะครับ
ใช่ผมเป็นแบบเหมือนงาน thesis กับ pre-thesis เนาะ
ใช่ใช่แล้ว
ใช่ อันนี้ก็เป็นของพี่วีนะพี่วี
พี่วีด IG แท็กแท็กแท็กนี่นี่ตัวนี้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 
ปึ๊บ ตัวนี้ของ
อ่า ใช่
นั่นแหละครับ ก็เป็น pre-thesis ของปี 3 นะครับผม ใช่ แล้วนี่ก็เป็นแบบชุด
ใช่แล้ว
thesis ของพวกรุ่นพี่นะครับผม ส่วนใหญ่ที่เอามาโชว์ก็เป็นแบบของปี 3 หมดเลยเนาะ
ใช
ใช่ ยก่เว้นตัวนี้ครับตัวนี้ชมพู่อาริยาใส่ด้วยนะครับผม ก็คือเป็น
อ่า
top ของ thesis ใช่ไหมของ
ใช่ของปีสี่
ใช่เป็นปี 4 นะครับผมที่เพิ่งจบไป
คือรูปชมพู่อารยาไว้ตรงนี้
นี่ครับผม อลังการมากใช่
<laughs> ใช่
เดี๋ยวขึ้นแท็ก IG ให้ครับ นี่ครับ ใครแบบสนใจติดต่องานก็สามารถติดต่อได้เลยนะครับผม
ใช่ครับ
ใช่
ภายในงานมีอะไรบ้างครับเว็บในงานเรามีกิจกรรมอะไรกันบ้าง
เดี๋ยวเราพาไปดูในงานกันต่อดีกว่าครับว่าข้างในมีอะไรกันบ้างนะครับผม
ครับ
เรามาที่ราวเสื้อผ้าก่อนนะครับผม
โซครับบูธนี้ราวนี้ยังไงครับราวนี้ยังไง
นี่นะครับ
ฉันจะขายแล้วเอาค่าคอมมิชชั่นเข้าตัวเองค่ะ
เป็นเอาส่งไปแล้วส่งไปแล้ว
ก็คือเนี่ยนะครับเป็นเสื้อที่ทาง FASH นะครับได้ collaboration กับทางจิมทอมสันนะครับผมเป็นการร่วมมือกันนะครับก็คือทาง FASH นะครับได้ให้นิสิตปี 2 นะครับมาออกแบบเสื้อเชิ้ตนะครับผมแล้วก็ใช้ผ้าของจิมทอมสันหมดเลยมาทำนะครับผม่
นี ยังไง
ใช่ เหมือนเป็นโปรเจกต์ของปี 2 นะครับผมให้ปี 2 ได้เหมือนแบบตัด pattern แล้วก็ตัดเสื้อผ้าออกแบบเองนะครับผมใช่เอามาขาย
แจนครับแจนครับอันนี้ราคาตัวเท่าไหร่ครับโปรโมทขาย
990 บาทค่ะ
ตัวละ 990 บาทนะครับผมสามารถซื้อได้แค่ที่งานนะครับผมงาน
แม่ค้าครับผม เท่านั้น
บ้านและสวนแล้วก็งาน swuopenhouse 2020 นะครับผมเท่านั้นนะครับผม ขอบอกไว้เลยนะครับว่าจำนวนจำกัดและ limited มากๆแล้ว
ใช่แล้ว
ดูดีไซน์สิครับโอ้โห
นี่เรียบหรู
ไฮโซทันสมัยและเรียบหรูดูแพงนะครับผม ใช่ใครสนใจก็รีบมาซื้อนะครับผมแต่น่าจะซื้อไม่ทันแล้วเนาะ
โอ้เดี๋ยวหมดแล้วเนี่ยท้าหมดอดแล้วเนี่ยไม่ได้แล้วเนี่ย
หรือไม่ ใครไม่มานี่คือพลาดมากเลยนะครับผมใช่เรามาดูกันต่อครับอันนี้ก็จะเป็นแบบ
ใช่
เป็นชุดที่แบบรุ่นพี่ปี
ลาวเนาะ
1นะครับผมได้ออกแบบแล้วก็ขายนะครับผม
ใช
อัน่นี้ก็เป็นของพี่อินดี้นะครับผมใช่ชื่อแบรนด์อะไรครับ
ใช่แล้ว อินเดียโกรธไหมเนี่ย ขึ้นแท็กไว้แล้วกันนี่เลยขึ้นไว้ขึ้นไว้
ไม่ซันไม่ซัน
ไว้ว่ากัน
ไหนตัวนี้ของใครครับตัวนี้ของใคร
อันนี้ของคุณเบบี้นั่นเองครับ
ตัวนี้เป็นเสื้อของผมนะครับผมแบรนด์เลเวลิโอนะครับผมนี่ครับถอดแขนได้นะถอดแขนได้
ขายตรง เมื่อไหร่จะออกขายเมื่อไหร่จะออกขาย
จบ open house ออกขายเลยครับผมใช่เดี๋ยวขึ้นรูปทีให้ดูนะครับผม
โอเคไว้ติดตามชมกันนะครับผม ใช่
ตรงนี้นะฮะพี่นนท์มาถ่ายให้ด้วยนะครับผมใช่แล้วก็มีคุณก็มีแบรนด์ไม่ใช่เหรอครับคุณไต
Tel 66 Culture ครับอย่าลืมติดตามชมด้วย
ไหนมีตัวอย่าง
กระเป๋ากระเป๋ากระเป๋า
นี่ครับผมโอ้โหเป็นคอลเลคชันล่าสุดเลยใช่ไหมครับ
ใช่เป็นกระเป๋า นี่ราคาพิเศษ 1,290 บาทถ้ามาซื้อที่งานเนี่ย1,000 เดียวเลยนะทักส่วนตัวมานี่1,000 เดียวเลยอย่าลืม
ไหนทักส่วนตัวที่ไหนครับผม
IG Tel 66ตอบเดี๋ยวตอบไปเลยเนี่ยตอบหมดอ่ะเดี๋ยวผมตอบเองใช่
อ๋อไม่ใช่ IG ส่วนตัวใช่ไหมครับ
ไม่ใช่แล้วนี่ของใครเนี่ยนี่เพื่อนซื้อใช้เองเลยนะเนี่ย จริง
ใช่คุณภาพคับจอครับสามารถติดตามชมกันได้นะครับผมเรามากันต่อครับผมนี่ก็เป็นชุดคร่าวๆของรุ่นพี่เหมือนกันครับผมก็
ใช่
เอามาแขวนไว้ให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับผมรายละเอียด detail ของรุ่นพี่นี่จัดเต็มมากๆเลยครับก็คือใครที่สนใจอยากจะเรียนแฟชั่นนะครับก็มาที่ swuopenhouse ได้เลยนะครับผมหรือ เข้าไปดูที่ fashswu ใช่ไหมใช่
ใช่
IG fashswu
แฟต แฟต underscore swu ใช่ไหมใช่
ใช่ครับผม ส่วนรายละเอียดเดี๋ยวเราจะให้ทางวิชาการเป็นคนอธิบายให้แล้วกันครับว่าเอกนี้มีดียังไงใช่ครับผม
ครับผม
เรามาดูกันต่อครับเดี๋ยวให้วิชาการเขาจัดการไปก่อนนี่คือบูธกิจกรรมนะครับผม ไหนขอสัมภาษณ์หน่อยครับว่าบูธกิจกรรมมีอะไรให้ทำบ้างครับผมตอนนี้
นี่
กิจกรรมนะคะก็จะมีข้าวหลามค่ะข้าวหลามที่เขานั่งแปะกันอยู่ตรงนี้นะคะ
ยังไง
แล้วก็มี ให้เนี่ยค่ะ
<laughs>
ให้เอาหุ่นอันนี้นะคะ มาทาบตรงนี้ค่ะ
ทาผ้า
ไหนตัวอย่างนี้มาตามมาตามมาตามมา
นี่ค่ะอย่างนี้ค่ะเราก็จะได้เห็นมุมมองใหม่ ๆนะคะ ตรงนี้ค่ะอย่างนี้ค่ะ
ยังไง อย่างนี้ใช่ไหม
เช่น
ค่ะ
อ่า อ่า
ก็
อย่างนี้นะคะ
เรียกได้ว่าสามารถนำไปติด port ได้เหมือนกันเนาะ
ใช
ได้ค่ะ
่
ใครมาก็อย่าลืมนะคะ
ใช่
แล้วก็แต่อย่าลืมติดแท็กด้วยนะคะ
แท็ก IG แท็ก IG
ติดแท็กแฟต24 ค่ะ
ครับผม
ครับผมแล้วเราจะเดินไปหลังบูธทำไมครับเนี่ย
เดินหน้าบูธแนะนำกิจกรรมตรงนี้ด้วยแนะนำกิจกรรมตรงนี้ด้วย สัมภาษณ์น้องๆสัมภาษณ์น้องๆสัมภาษณ์น้องเมงสัมภาษณ์น้องเมงด้วยว่ะน้องเมง เมงครับบูธนี้ทำอะไรบ้างครับ
วันนี้มีทำเวิร์กช็อป collage ครับ
อ่า สำหรับน้องๆที่สนใจจะเข้าแฟชั่นก็มาทำได้ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับอยู่ตรงนี้เลย 2วัน
อ่ะเดี๋ยวเรามาถ่ายดูดีกว่าว่าน้องๆเขาทำเป็นไงบ้าง
แผนกล้องเข้าไป
นี่นะครับผมก็ น้องๆก็เรียกได้ว่ามีฝีมือทุกคนเลยนะครับผม
ใช่มีแววมีแววมีแววแล้ว
ใช่มีแววมีแววถ้าเกิดมารอบสัมภาษณ์นี้ก็เฮ้ยได้อยู่
นี่เห็นคนซ้ำๆตัดแล้วตัดอีกอะตัดมาตัดแล้วตัดอีกวะเนี่ย
เออ เอาซิเอาซิ
จริง
นี่
ไหนไหนไหน
บางคนนี่ก็คือแบบแอบมาทำเยอะๆได้เลยนะเนี่ยเอาไปลง port แล้วสบายเลยเนาะ
ใช่สบายได้นี่มางานเนี่ยได้ดูชุดรุ่นพี่แล้วก็ได้ประโยชน์ด้วยเนี่ย
ใช่
อ่า
ถ่ายหน้าถ่ายหน้า อ่ะก็เราเรียกได้ว่าแบบมางานนี้ก็คือแบบได้แบบได้หลายอย่างมากเลยเนาะ
คุ้มหลายอย่างมากเลยอ้าวคุณเบนว่าไงวันนี้ทำอะไรบ้างวันนี้ทำอะไรในงานบ้าง อ้าวทำอะไรในงานบ้างขำขายขำในงาน
วันนี้ก็คือจะเป็นคนเดินถือป้ายแบบโปรโมทไปเรื่อย
อ่า
แล้วก็ทำกิจกรรมตรงนี้ เสร็จปุ๊บก็ไปจัดป้ายตรงนู้นไปแบกป้ายมาตั้งแต่
อันนี้ความในใจหรือเปล่าความในใจเลย
ความในใจเลยค่ะ แล้วนี่ชุดที่ใส่อยู่นี่เป็นชุดหนังทั้งตัวและร้อนมากค่ะ ตอนนี้จะถอดแล้ว แล้วข้างในเปียกไปหมดเลยค่ะ
อ่า
ขอบคุณค่ะ
อ้าวไปแล้ว เรามาดูบูธนี้ดีกว่าบูธวิชาการใช่ไหมเรามี
ใช่ดูวิชาการต่อดีกว่า
ความรู้ให้น้องๆสำหรับ portfolio ปีหน้าปีนี้นี่ปีนี้แล้ว
ปีนี้สำหรับแฟต24 นะครับผม
แฟต 24
ต้องควรดูนะครับใครที่อยากจะเป็นแฟต24นะครับ
นี่ครับ แพนไปเลย นี่เป็น port รุ่นพี่ปีเก่าๆใช่ไหม
ใช่
ใช่แล้ว
ได้ดูเลย อันนี้ก็มีทั้ง port พี่ปีเก่าแล้วก็ของปีเราที่เอามาให้น้องๆดูเนาะว่าแบบตัวอย่าง port ที่ดีแบบเป็นยังไง
ใช่
สวัสดีครับตอนนี้เราก็อยู่กับอาจารย์รวีเทพแล้วนะครับผมใช่แนะนำตัวหน่อยครับ
ไปเทพนะครับ
อาจารย์รวีเทพ
CCI ไง
<laughs> ครับ
โอเคครับผมอาจารย์ฝากถึงน้องๆหน่อยครับ เรื่องเกี่ยวกับเอกแฟชั่นของ cci ครับว่าหลักการเรียนแบบหลักการสอนอะไรพวกนี้เนื้อหาอะไรเงี้ยเป็นยังไงบ้าง
แฟชั่น cci ก็ได้รับการพัฒนาจากจริงๆเรามี 24 รุ่นแล้ว ปีนี้เราจะรับแฟชั่น24 เราก็จะมีความแตกต่างจากที่อื่นก็คือเราเป็นแฟชั่นที่เป็น art แล้วก็บวกนวัตกรรม และจริงๆก็บวกภูมิปัญญาด้วยใช่ไหมเราก็เรียนกันเราจะต้องลงลึกทางด้านภูมิปัญญาแล้วก็ลงลึกทางด้านเทคโนโลยี
ครับ
แล้วก็นวัตกรรม รวมถึงทางด้านแฟชั่นด้วย
ครับ
สามอย่าง
ของเรานี่เน้นทำเป็นแบบผู้ประกอบการด้านแฟชั่นเลยหรือเปล่าครับ
ใช่ ทุกคนก็จะต้องเขาเรียกว่าเรียนจบมาแล้วจะต้องได้แบรนด์เป็นของตัวเองคนละหนึ่งแบรนด์
ครับ
อันนี้คือความคาดหวังของอาจารย์ แล้วก็ในอนาคตจริงๆเราวางแผนไว้ว่า เราจะต้องมีสัก 10%เนี่ยแบรนด์ของเราจะต้อง go inter ให้ได้
ครับ
ก็คือ สู่สากลเลยนะครับผมใครที่มาเรียน
10% อ่า ใช่
แฟชั่น cci นะครับผม
คือรุ่นหนึ่งต้องมี go inter แน่ๆใช่ไหมครับแน่นอน
เราจะพยายามก็เนี่ยสองคนเนี้ยต้องทำให้ได้
ขอบคุณครับ ใช่ครับ
มีอะไรจะฝากน้องๆรุ่นที่จะเข้าปีล่าสุดไหมครับ
ก็ จริงๆ การเรียนแฟชั่นเราก็ต้องเริ่มจากตัวเราเองก่อนถูกไหมเราต้องรักแฟชั่น
ครับ
แล้วเราก็ต้องสามารถทำให้แฟชั่นนั้นน่ะเกิดเป็นเชิงพาณิชย์ได้ แล้วก็ทำให้เกิดรายได้มาสู่เราเนี่ยต้องชอบแฟชั่นก่อนต้องดูดีก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับผม
<laughs> โอเคจบเพียง
ครับ
โอเคก็หลักๆก็มีประมาณเท่านี้ครับ
ยัง
เดี๋ยวไม่รบกวนอาจารย์แล้วครับผมขอบคุณมากครับ
ครับ ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
หลายๆคนเนี่ยมีข้อสงสัยว่ารุ่นน้องเนี่ยจะเข้ามาเรียนคณะของเราเรียนยังไงต้องทำอะไรบ้างเตรียมตัวยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาสอบถามกันดีกว่าเลยนะครับ
ครับผม ใช่ ได้เรามาสอบถามแบบฝ่ายวิชาการดีกว่าครับว่าคณะเนี้ยมีดียังไงนะครับผมเริ่มจากเกรดที่ต้องสอบเข้านี่ใช้เกรดเท่าไหร่ครับ
2.00 ขึ้นค่ะ
อ่า
ใช่
แล้วแบบต้องยื่นอะไรไหมแบบว่าต้องใช้แบบคะแนนของตัวไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า
ไม่มีค่ะ แต่ว่าปีเนี้ยมีแค่รอบ port รอบเดียวเท่านั้น ใช่ อาจารย์รับแค่รอบ portfolio อย่างเดียวเท่านั้นค่ะคัดจาก port อย่างเดียวเลยใช่
ก็คือใครที่สนใจอยากมาเป็น FASH 24 นะครับก็คือต้องยื่นรอบ portfolio รอ่บเดียวนะครับก็คือต้องเตรียม
ใช
port กันมาดีๆนะครับผมไม่มีรอบสอบตรงแล้วนะครับใช่ไหมฮะใช่
ค่ะ แล้วก็รอบ port รอบนี้ค่อนข้างเข้มข้น มากๆใช่เข้มข้นขึ้น
อืม
เพราะว่าอาจารย์คัดจาก port อย่างเดียวจริงๆใช่
ก็เรียกว่าพัฒนาปีต่อปีกันเลยทีเดียวใช่
และเรียกได้ว่าจำกัดคนด้วยนี่สิปีนี้อะแบบน้อยกว่าเดิมเนี่ย
ใช่
อ๋อ
ใช่ค่ะ
จะวันนี้ปีนี้คนเท่าไหร่ครับที่รับ
30 คนเท่านั้นค่ะ
30 คนนะเนี่ย30 คน
น้อยกว่าปีเราอีกปีเรา35 คนใช่
อ่า ยังไงก็คือต้องลองทำต้องลองมาดูก่อนแล้วกันเองแล้วเนาะ
เอาจริงลองมาดูก่อนก็ได้หรือแม้แต่เป็นน้องประมาณม.4 เนาะที่ยังไม่มีตัวเลือกว่าตัวเองชอบอะไรหรืออยากไปยังไง แต่ว่าสนใจในงานดีไซน์การวาดรูป cci ก็เป็นคณะหนึ่งที่อยากให้เก็บไว้เป็น choice
อ่า
ใช่ เพราะว่าก็ไม่ได้มีแค่ของแฟชั่นอย่างเดียวด้วย
ใช่เรามีทั้ง
มี
product jewelry
product เอกจิวใช่ก็สามารถสนใจจริงๆก็เข้ามาดูก่อนได้ cci ยินดีต้อนรับครับผม
ใช่
อ่า
ก็ใครที่สนใจแบบ พวกเสื้อผ้าการแต่งกายหรือแบบ
ใช่
ชอบดูแบบแต่งตัวแบบเปลี่ยนสไตล์อะไรเงี้ย
ไลฟ์สไตล์เนาะใช่ไหม
ชอบไลฟ์สไตล์ก็แบบแฟ่ชั่น
ใช
หรือแบบใครชอบแบบออกแบบผลิตภัณฑ์หรือแบบ ยังไงอะเขาเรียกว่า
product อะเนาะ
เกี่ยวกับ product
ใช่ก็ลองเข้ามาดูก่อนได้เพราะว่าคณะเราเนี่ยมีหลายอย่างที่
ใช่ ส่วนใครแบบชอบเครื่องประดับชอบแบบเพชรพลอยสร้อยแหวนเงินทองอะไรก็ต้องจิวเวลรี่เนาะครับต่อไปนะครับผลงานการออกแบบของเอกนี้เป็นไงบ้างครับผม
ใช่
ก็ ดูจากบรรยากาศได้เลยค่ะ
อ่า
หรือแม้แต่ชุดข้างหน้า
เราแน่นมาก
เราแน่นมาก
แน่นอนแน่นแน่น
ซึ่งมีแค่แฟร์ cci ของ swu เท่านั้นนะคะ ที่ทำได้แบบนี้
ก็คือเราเป็นวิทยาลัยอุตสาหกรรมสร้างสรรค์นะครับผมใช่
สร้างสรรค์ ครับ
ของเรานี่ไม่ได้เป็นไม่ใช่ไม่เกี่ยวกับศิลปกรรมเนาะ
ใช่ใช่
ใช่แฟชั่นจะมี2อย่างก็คือแฟชั่นศิลปกรรมกับแฟชั่นอุตสาหกรรมสร้างสรรค์นะครับผม
ใช่ครับ
ใช่แฟชั่นอุตสาหกรรมนี่ก็คือเป็นทางคณะอาจารย์ที่แบบเป็นของ FASH เลยเนาะแบบมีทั้งหมด24 ปีแล้วใช่ก็คือเป็นทีม
อย่างที่อาจารย์ระวีเทพได้บอกเมื่อกี้เลยก็อาจารย์คนเมื่อกี้เลยตีสนิทไว้เลยใช่ไหม
ใช่ผมก็เป็นอาจารย์จากทีม
<laughs> ใช่เลย
FASH ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับผมใช่ของแบบ
รุ่นแรกเลยใช่
swu แบบแต่ก่อนเลยเนาะ ใช่มาทำนะครับผมแล้วก็แยกตัวมาเป็นวิทยาลัยอุตสาหกรรมสร้างสรรค์นะครับผมใช่
ครับผม นี่เราดู port จริงเป็นไงบ้างไหนบอกน้องหน่อย port จริงว่าเป็นไงบ้าง
ก็อันเนี้ยเป็น port ของรุ่นพี่ปีที่แล้วก็ของปีพวกเราแหละเนาะที่เพิ่งเข้ากันมา ซึ่ง เอาจริงๆอ่ะถ้าน้องมีผลงานประมาณเนี้ย ก็เอามาได้ มีอะไรใส่มาให้หมดเลยอันนี้จริงๆใช่ เพราะว่าอาจารย์เขาค่อนข้างชอบงานที่หลากหลาย ใช่ อะไรก็ได้ที่เอาจริงมีน้องมาอีกคำถามหนึ่งด้วยที่ค่อนข้างถามกันเยอะมากก็คือหนูวาดรูปไม่สวยเลยอ่ะหนูวาดรูปไม่เก่งน้องค่อนข้างซีเรียสเลยเอาจริงๆไม่ต้องซีเรียสวาดรูปไม่เก่งไม่ใช่ปัญหาเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่มาตรฐาน แค่ว่าให้มันมี character เอาจริงๆความไม่สวยอันนั้นอ่ะก็คือ character อย่างหนึ่งของเราก็ได้
ก็เหมือนที่อาจารย์เคยพูดในคลาสเนาะว่าแบบเราอ่ะไม่ใช่นักวาดรูปแต่เราคือนักออกแบบใช่
ใช่เป็นออกแบบ ใช่ค่ะ
เราไม่จำเป็นต้องวาดรูปสวยแต่เราแค่ทำให้มันมีสไตล์เป็นของตัวเองที่ชัดเจนนะครับผม
ใช่ใช่
ใช่อย่างที่สำคัญเลยคือเราต้องมีสไตล์ที่ชัดเจนแล้วก็เป็นของตัวเองนะครับผม อย่าก๊อปงานใครนะ
เขาเรียกว่าอะไรสาขาของเรารับศิลปะที่หลากหลายแขนงค่ะ
ใช่
ไม่จำกัดไม่เราไม่มี
อาจารย์ค่อนข้าง support เนาะใช่ไหม support ทุกทาง
ใช่ค่ะไม่มีมาตรฐานในความสวยของผลงาน เรารู้สึกว่าทุกอย่างมันคือความสวยด้วยตัวมันเองของกลายเป็น่
นี มีออร่าเนี่ยพี่มา
เอกลักษณ์
อย่างคมเลยครับ
เนี่ย
มีคำถามที่เด็กๆหลายคนอ่ะสงสัยกันมากเลยก็คือแฟชั่นวิทยาลัยอุตสาหกรรมสร้างสรรค์กับแฟชั่นศิลปกรรมแตกต่างกันยังไงครับผม
อ่า
ของเราเนี่ยมันจะเป็นแฟชั่นที่ บวกความกับ business ด้วยเป็น marketing ด้วย เป็น แฟชั่นคืออย่างของเราเนี่ยเราปีหนึ่งเนาะเราก็เรียนแฟชั่นโดยตรงเลย เป็นเกี่ยวกับแฟชั่นแบบ
ก็ แต่ของเรานี่เรียนตั้งแต่พื้นฐานเลยเนี่ย
เป็นพื้นฐานเลย แล้วก็เป็น marketing โดยตรงเลยอะไรเงี้ย
ก็อย่างแบบมีเพื่อนบางคนเนี่ยก็ไม่ได้ถนัดวาดรูปขนาดนั้นอาจารย์เขาก็สอนตั้งแต่
ใช่
figure ตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะครับผม
ใช่
ใช่แล้วก็แบบทั้งแบบ การวาดรูปแฟดการทำยังไงถึงแบบสัดส่วนถึงจะเป๊ะอะไรเงี้ยก็คือแบบตั้งแต่พื้นฐานทุกอย่างเลย
ทุกอย่างเพราะว่าเราว่าทุกอย่างเลยแบบว่ากว่าจะมาเป็นชุดชุดหนึ่งได้อย่างนั้นอย่างที่เห็นของชุดพี่เนี่ยมันผ่านอะไรมาบ้าง ตอนนี้เราก็กำลังเรียนพวกพี่กำลังเรียนอะไรอย่างแบบนี้อยู่
ใช่ อ๋อและที่สำคัญนะครับว่าที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นจุดเด่นของทาง College of Creative Industry FASH SWU นะครับผมนั่นก็คือการที่เราได้ร่วมมือกับทางบุญกะ
ครับ ใช
Japan นะครับผม่ในการ
ตัดเย็บเนาะใช่
ไปเรียน pattern นะครับผม
เผื่อน้องบางคนอาจจะไม่รู้เนาะบุญกะอะไร บุญกะคือ โรงเรียนแฟชั่นของญี่ปุ่นนะคะ ที่เราได้ทำของสาขาเราทำการ co ของเขาเนาะ
ใช่ก็เรียกได้ว่าทางบุญกะนี่ก็คือแบบเป็น
ใช่
top top แบบของโลกเลยเนาะ
ของญี่ปุ่นเป็น
ใช่
ใช่
น่าจะเป็นสถาบันที่2ที่3อันดับของโลกเลยค่ะเกี่ยวกับแฟชั่นที่ดัง
ใช่ใช่เป็น top 5เลยนะครับผมใช่
ใช่
ที่แบบเด่นแบบเด่นเรื่องด้าน pattern นะครับผมใช่ถือว่า เข้ามานี่ก็ไม่น่าผิดหวังเนาะเราก็เรียนแบบกำลังเรียนบุญกากันอยู่ใช่ไหมก็
ใช่ ใช่
ใช่
เหมือนเราได้รู้เลยครับว่าแบบเออเนี่ยแค่แบบเสื้อยืดธรรมดาหรือกางเกงธรรมดาเนี่ย
pattern
โห pattern ยากมากแล้วก็แบบราย
ยากมาก
ใช่
ละเอียดเยอะมากๆจริงๆครับกว่าจะมาเป็นแบบเสื้อผ้าที่เราได้ใส่ในแต่ละวันนะครับผม
เราว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราเห็นคุณค่าของเสื้อผ้ามากขึ้นด้วยมากกว่า
แต่ละตัวเนาะทำ
ใช่ว่ากว่าจะมาอะไรมัน
<coughs> ยากขนาด
ผ่าน process งานอะไรมาบ้างกรรมวิธีการมันเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
ถ้าน้องๆคนไหนสนใจเนาะที่อยากจะรู้ลึกรายละเอียด แฟชั่น cci ยินดีต้อนรับนะคะ
ใช่หรือใครมีคำถามสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้นะครับเดี๋ยวผมทำคลิปแยกไว้ให้นะครับผม
ใช่เลย
เฮ้ยเรามี IG
เรามี IG Fast
ใช่
รุ่นเราด้วยรุ่น
ใช่
รู้เรา
รุ่นเราด้วย
เราอ่ะ
ด้วย
อ้าว FASH 23นะครับสามารถไปติดตามกันได้นะครับผม
เดี๋ยวขึ้นลิงก์เอ้ยขึ้น
ใช่
ขึ้นแท็กซึ่งแล้วก็เป็นIG
ชื่อให้เนาะ
แม่เนาะเรียกว่า IG แม่เนาะ
ใช
FASH SWU นะครับซึ่งตรงนี้นะครับผมใช่แล้ว
่
กับ
ก็
แล้วก็ IG ของเราสามารถทัก direct มาสอบถามได้นะคะ จะมีผู้พี่ตอบนะคะ
ใช่ครับผมหรือก็คือแบบใครแบบติดตามทางโซเชียลเงี้ยก็สามารถคอมเมนต์มาบอกของผมได้หรือแบบติดตาม TikTok ของผมหรือว่าทางเพื่อนของผมได้ก็คืออินดี้นะครับผมก็อยู่ทางแฟชเหมือนกันนะครับผมใช่ก็มีประมาณนี้เนาะของฝ่ายวิชาการ
ครับ
คร่าวๆก็มีประมาณนี้ถ้าเกิดใครอยากรู้รายละเอียด detail เจาะลึกกว่านี้ก็สามารถคอมเมนต์มาสอบถามกันได้นะครับผม วันนี้ก็ขอบคุณวิชาการมากคัรับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากคร บ อาจารย์หมอครับ
<laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สัมภาษณ์นิดนึงนะครับสัมภาษณ์นิดนึง
ค่ะว่าไงเอ่ย
ถามอะไรดีครับ
คือคณะเราเนี่ยเป็นคณะยังไงบ้างครับสอนเกี่ยวกับอะไรบ้างยังไงเดี๋ยวฝากรุ่นน้องหน่อย
คณะเราเอาจริงๆเลยนะคะ ตอนนี้เรามี 3 หลักสูตรก็คือ แฟชั่นสิ่งทอเครื่องตกแต่งCreative Product ผลิตภัณฑ์สร้างสรรค์แล้วก็อัญมณีและเครื่องประดับ จริงๆแล้วธีมหลักของหลักสูตรในวิทยาลัยเราก็คือการสร้างผู้ประกอบการ
ครับ
ที่มีความสามารถที่จะสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ของตัวเองได้ จริงๆคิดไว้อย่างนั้นอันนี้คือเป็นหลัก เพราะฉะนั้นเส้นทางต่างๆของแต่ละหลักสูตรก็คือสอนให้ทำเป็น คิดเป็นทำเป็นแล้วก็ขายได้ด้วย
ครับ
เน้นการขายด้วยนะครับผม
ถูกต้องต้องขายได้ด้วยนะคะ เวลาทำอะไรออกมาแล้ว
ทำเป็นก็ต้องขายเป็นด้วยหลักๆเลย
ใช่ ขายเก่งขายเก่ง
ค่ะขายเก่งขายเก่ง
แต่ไม่ขายตรง
<laughs> ไม่เอาไม่เอาตัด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  อาจารย์มีอะไรฝากถึงรุ่นน้องปีที่จะเข้าปีต่อจากพวกผมไหมครับ
ก็น้องๆที่จะเข้านะคะ ก็อาจารย์ฝากไว้เลยว่า ตอนนี้นะคะต้องทำ portfolio แล้ว เพราะเหลือเวลาอีก 2 เดือนเท่านั้น 2 เดือนที่จะทำ portfolio ให้สวยงาม หลากหลายแล้วก็แสดงถึงความสามารถ แล้วก็ส่งเข้ามากันเยอะๆ อย่าปิดโอกาสตัวเองอย่าคิดว่าโอ้ยยากจังเลยแบบเข้ายากแน่ๆ ลองก่อนลองส่งเข้ามาก่อนนะคะ
ใช่ ก็อย่างที่อาจารย์เคยพูดนะครับว่าเราไม่ใช่นักวาดรูปแต่เราเป็นนักออกแบบนะครับผม
ถูกต้องค่ะ เพราะฉะนั้นมันมีวิธีการทั้งหลายอย่างถูกไหมที่จะสื่อสารความคิดของเราออกมา จริง ๆ ความสร้างสรรค์ก็อยู่ตรงนั้นด้วย
ยังไงก็เดี๋ยวมาเป็นครอบครัว FASH กันใช่ไหมครับ
ต้องค่ะ มาเป็นครอบครัว cci ด้วยกันนะคะ
เดี๋ยวพบกันครับ
ใช่ ใครที่สนใจก็มายื่นรอบ port แล้วก็มาเจอกันนะครับ FASH 24 นะครับผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับรุ่นพี่ปี 2 ของ FASH SWU นะครับผม แนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะ ชื่อปันปันค่ะ อยู่ปี2
ครับ
ค่ะ ชื่อเพลิร์นค่ะ อยู่ปี2ค่ะ
โอเคครับ เดี๋ยวสอบถามรุ่นพี่หน่อยครับว่าปี 2 เนี่ยเรียนเป็นยังไงบ้างครับผม
ก็เรียนหนักมากค่ะ เหมือนกับว่าพวกปีหนึ่งเนี่ยเขาจะเรียนพวกพื้นฐานศิลปะ แล้วก็มีการทำคอลเลกชันบ้างเล็กน้อย แต่ว่าพอปี2เนี่ยเราก็จะได้ทำคอลเลกชันทุกอาทิตย์ แล้วก็เหมือนมันมีข้อจำกัดเรื่องการออกแบบมากขึ้น เราก็ต้องมีแนวคิดที่ดี แล้วก็สัมพันธ์กับการออกแบบด้วยค่ะ ใช่ มันก็จะแบบหนักมากขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวให้เพื่อน
โอเคแล้วก็ได้ทำอะไรแบบว่าลงลึกมากขึ้นทำอะไรหลายอย่างมากขึ้น แบบว่าเริ่มทำแบบ textile ทำออกแบบลายใช้โปรแกรมต่างๆ มากขึ้นอะไรอย่างนี้ ใช่
มีอะไรฝากถึงรุ่นน้อง FASH 24ที่จะเข้ามาไหม
สิ ก็
ผมจ่อไมค์เลยนะจ่อไมค์กดดันกดดันกดดัน
ก็สู้ก็สู้ๆเนาะเพราะว่าแบบช่วงเตรียม port มันเป็นอะไรที่แบบว่าสำคัญจริงๆอะเราคิดว่าถ้าตั้งใจอะก็ทำได้อยู่แล้วอะไรอย่างงี้ก็หวังว่าจะได้เจอกันในคณะแล้วกันใช่
แล้วพี่มีอะไรฝากถึงน้องไหมครับ
ก็ตั้งใจทำ port นะคะ เพราะว่า port เนี่ยมันเป็นเหมือนการแสดงออกตัวตนของเรา แล้วก็อยากจะให้น้องๆเนี่ยตั้งใจมากๆ เพราะว่าเขารับรอบหนึ่งแค่รอบเดียวใช่ไหมรอบ portfolio ใช่ตั้งใจนะคะ
โอเค ขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ
ส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นเหมือนการแบบจัดอีเวนต์พิเศษนะครับเฉพาะงาน Open House นะครับวันแรกนะครับผมแค่รอบเดียวเท่านั้นนะครับที่ให้คนที่สนใจจริงๆ ที่อยากจะเข้าแฟชั่นมศวนะครับของ FASHSWU นะครับได้มาคุยมาพูดคุยแล้วก็รับข่าวสารจากทางอาจารย์ที่สอนโดยตรงเลยนะครับผมแบบ Exclusive มากๆเลยนะครับผมก็บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ
Not into Star Trek, but I hold it down like Spock. Live long and prosper is the quote they say about my cock.
Take a look.
เอาละครับ EP ต่อไปนะครับผมเราจะพาไปดูนะครับว่าอีก 2 สาขาของ cci เรียนอะไรกันบ้าง และเด็กๆ มีความสนใจในคณะไหนเป็นพิเศษนะครับผม แล้วเจอกัน EP หน้า
สวัสดีครับ เราอยู่กันที่บูธอะไรครับ
เอกจิวเวลรี่ครับผมเฟี้ยวมากเลยนะน่าปล้นมากเลยนะครับเนี่ย
ใช่ ใช่ผลเป็นโจรวันหนึ่ง
<laughs> ใช่งานเตรียมงัดเลยนะ
ครับ
เราไปดูเอกจิวกันดีกว่าครับผม นี่นี่นี่ดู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 โอ้โห
เอกจิวเวลรี่สำหรับวันนี้ก็ของมาครบกันเลยทีเดียว
ใช่ครับผมครับแต่ตอนนี้เรากำลังไปที่เอกไหนดีครับผม
เราไปต่อที่เอก product ก่อนเลยดีกว่า
Product อยู่ใน cci เหมือนกันเนาะ
ใช่
ใช่ มาดูกันดีกว่าเป็นไงครับผม
เราอยากถามว่าเออเนี่ย product เรียนอะไรบ้าง
โอเค อันเนี้ยที่เห็นก็คือ 3D เครื่อง 3D Print นะคะ ก็คือเหมือนแบบว่าออกแบบใช่ไหมในโปรแกรม แล้วก็เอามาใส่เครื่อง 3D Print มันก็จะได้แบบนี้
All night long and the party don't stop. They get rock and roll and rollin'.